แก่จัดเห็นป่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมดูยางมันดิมันต้องแกะเป็น layer เป็น layer ไปอะเป็นชั้นเป็นชั้น
อันตรายนะเนี่ยแก้ยากเลยเหรอวะ
มันแพงเพราะแกยากเหรอ
แต่ว่าถามว่ามันแกะยากไหมมันก็แกะยากนะดูเนี่ยมัน
อือฮึ
ดูดิ
กว่าจะได้กินเธอ
เขาสั่งมาลังนึงดูดิลูกแบบนี้
จริงๆมันต้องขาวนะ
ก็เป็นมังคุดนั่นแหละ
มันไม่นิ่มนะเธอมันแข็ง
ต้องดูของกู อืม
มังคุดคัดแพงเพราะอะไรนี่มาดูกันเลยว่าเนี่ยมังคุดคัดที่เขาคัดเป็นลูกๆไปแล้วอ่ะลูกโลนึงอ่ะ500 บาท แพงเพราะอะไรเนี่ยเอาเนี่ย นี่ลูกมังคุดคัด
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอเธอ
เอาเธอว่ามันต่างจากมังคุดดิบยังไงมันต่างจากมังคุดสุกยังไง
อ๋อมันก็มังคุด อ๋อก็ไม่รู้ไม่รู้จักมังคุดคัดอะไรของเธอเนี่ย
เนี่ย มังคุดคัดเนี่ยถ้านั้นเขาคัดมาแบบว่าลูกที่แก่จัดใช่ไหม
ฮะ ไม่ใช่มังคุดคัดคืออะไรก่อน
คือเขาคัดมาแล้ว
เขาคัดออกมา
ใช่เขาคัดมาแล้วว่าเนี่ยมังคุดที่แบบว่าแก่จัดแล้ว
อือฮึ
เอามาทำ ถ้าเวลาเรากินเข้าไปอ่ะมันจะกรอบกรอบแล้วเม็ดมันน่ะเคี้ยวได้เม็ดมันจะไม่ขมเหมือนมังคุดที่สุกแล้ว
อือฮึ
เห็นเขาแบบว่ารีวิวกันเต็มแล้วก็ลงไอ้นั่นด้วยนะ71น่ะ
อะไรคือ71
เซเว่น
โอ้โห
เซเว่นก็มี
เซเว่นลงมังคุดคัดแล้วที่นี่เขาก็เลยแบบอยากกินแต่ว่ามันแพงที่แบบเขาคัดมาแล้วอ่ะมันแพง
เท่าไรมันแพงอ่ะ มันเท่าไหร่
มันก็มันสามลูกอ่ะ100ไม้นึงอ่ะ
แล้วอันนี้เธอซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยตั้งกล่องหนึ่งใหญ่ๆเนี่ย
3 โล 100 3 โล 169บาท
ฮะ แล้วราคามันต่างกันยังไง
3 โล169 บาท
ก็นั่นแหละมันต่างกันที่มันแพงใน
เอา
17 11ยังไง
อันนั้นเขาคัดให้แล้วเขาแบบแกะให้แล้วไง
อันนั้นเขาปอกแล้ว
เหรอ
เขาปอกแล้วเนาะ
ปอกแล้ว
ปอกแบบว่าเรียบร้อยเลยพร้อมกินแล้วก็แช่เย็นมันจะกรอบมาก
อือฮึ
วันนี้ก็เลยอยากรู้อยากลองว่ามันต่างกันจากมังคุดที่แบบว่าสุกมากๆแล้วยังไงอะไรเงี้ยแล้วเองมาลองทำกันดูนี่
อือฮึ
ดูสิยากบ่
ใช่ไหมแต่เขาบอกว่ามันปอกยากที่มันแพงเพราะว่ามันปอกยาก
เอา
ปะ
วางมา
นี่วางไว้ในนี่แหละ
อันนี้นะคะ น้ำ
อันนี้เป็นน้ำเปล่า เอาไว้ล้างยาง เอาเห็นมีดได้ไหม
นี่ล่ะอันนี้ไปทำอะไร
เอาเกลือมา เตรียมอุปกรณ์ก่อน ตัวนี้ปอกเสร็จแล้วเอาใส่นี่อันนี้ใส่นี่
อะไรเนี่ยคืออะไรนี่สองชามเนี่ยคืออะไร
ใส่เกลือ ใส่เกลือเพื่อล้างยางเธอ
มันมีสองชามชาม
ชา
หนึ่งอะไรอะ
อันนี้เอาไปทำอะไร
มนึงเดี๋ยวฟังก่อนนะ ชามนี่เอาไว้ปอกเวลาเองเนี่ยปาดหัวแล้วก็ใส่ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปอกใส่ส่วนปอกเสร็จแล้วเอาโยนใส่นี่
อือฮึ
อ่า
ไอ้ตัวนี้มีน้ำมะนาวเพื่อล้างยางเวลาอันนี้มันจะไม่ดำ
อือฮึ อืม
ส่วนน้ำเกลือนี่เอาไว้ล้างยางแบบปอกปุ๊บใส่นี่ยางหายเลยอะไรเงี้ย
อันนี้คือเสร็จแล้วใส่นี่
เสร็จแล้วโยนใส่นั่น
มา
อ่ะเริ่ม ดูสิ อุ้ยขี้มือ
จะทำอะไรก่อนเนี่ย
นี่แหละเซฟ
นี่ไงคนนั้นนี่เดี๋ยวลองปาดดูก่อนเธอดูนี่
เอาขึ้นข้างบนใช่ไหม
มันจะกดดิปาดหัวปาดท้าย
ลองดู
ลองตัดหัวตัดท้ายแต่
บ่เคยทำเพื่อ
ไหน
เขาบอกว่าปอกยากมาก
ไหนทำไง
แต่ว่ามันแข็งจริง เนี่ยแข็งจริงๆนะต้องนั่งท่าใหม่ ต้องข่มขืนมันเอาไม่ใช่ต้องข่มมัน
เยอะ
เนี่ยมันแพงเพราะว่ามันปอกยาก
มันปอกยากเหรอ
นี่ดูดิยางเนี่ยยางมันเห็นไหม
มันมียางเหรอ
ยางมังคุดไง ปอกปาดหัว
ก็มังคุดธรรมดาของเรานี่แหละใช่ไหม
ใช่มังคุดธรรมดานี่แหละเพียงแต่ว่าตัวนี้
ระวังมือนะ
มันแก่จัดเห็นป่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมดูยางมันดิ
อุ้ย
อือฮึ
เนี่ยเห็นไหม
กินเนื้อกูไปแล้ว
เนี่ยเห็นป่ะ
อืม ระวังนะ
แล้วเองปอกปาดหัวปาดท้ายทิ้งไว้จักแป๊บนึงลองดูก่อนจักลูกกันเนาะ
เดี๋ยวกูปอกหัว
เดี๋ยวมึงปาดหัวปาดท้ายไว้ ดูนี่ นี่ล้างยางมันออก มันต้องแกะเป็น layer เป็น layer ไปอะเป็นชั้นเป็นชั้น
อันตรายนะเนี่ยเด็กๆควรมีผู้ปกครองนะ
อืม
ใช่ถ้าแบบว่าเอาไปคัดเองอะเขาว่ามันแข็ง เรากว่าจะได้กินมันก็ซื้อมังคุดอันนั้นกินเถอะ
มันแพงเพราะอันนี้เหรอ
ซื้อเขากินเถอะ
ซื้อ
เอา
มันแพงพวกแกยากนี่
เขากิน
มันแพงเพราะแกยากเหรอ
เหรอ
แต่ว่าถามว่ามันแกะยากไหมมันก็แกะยากนะแต่ว่าทุเรียนแกะยากกว่า
ยากตรงไหนใช้ผัวแกะ
อันนี้ผัวไอ้แกะให้ไหมล่ะผัวก็ไม่แกะ
ไม่แก่หรอกไม่กินไม่รู้จักด้วย
ถ้าซื้อมาแบบนี้ผัวแกะให้ไหมล่ะไม่แกะเด้เนี่ย
ไม่แก่หรอกไม่รู้จัก
ใช่ปะล่ะ เนี่ยเขาบอกว่าชาวสวนน่ะเขาว่านี่ เขาจีต้องไปคัดใช่ไหม
อือฮึ
คัดที่เป็นลูกแก่ๆจริงๆอ่ะแล้วก็เอามาแกะแต่เนี่ยแบบนี้
ทำแบบนี้ได้ไหม
ได้ ลองดูว่าวิธีไหนมันจะแกะง่าย เนี่ยเขาต้องปอกไปทีละหน่อยแบบนี้ ปอกไปทีละชั้น
ไหน
มันมี3ชั้นเดี๋ยวปอกชั้นที่2ก่อนเห็นไหมเนี่ยเนื้อมันจะเป็นแบบนี้ ดูเนื้อมัน
อือฮึ
ดูดิ เนี่ย แกะยากแข็งมากโอ้นี่
ระวังมือนะ
layer ที่2นี่ layer ที่3มันจะเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่ายากความยากของมันก็คือตรงเนี้ยห้ามให้มันโดนเนื้อถ้ามันโดนเนื้อมันก็ไม่สวยใช่ไหมเห็นไหม ไม่ใช่มันไม่สวยมันก็กินเนื้อเนื้อมันก็หายไป
อ๋อนี่เหรอ
นี่ไงเห็นปะ
กว่าจะได้กินเถอะ
เขาสั่งมาลังนึงดูดิ
โอ้โหลังนึงอะต้องปอกกี่วันวะเนี่ย
วันเดียว
เนี่ย ลังนึง
ภารกิจพิชิตมังคุดคัด ถ้าเขาบอกว่าเอาไปแช่เย็นๆใส่ฟรีซไว้แช่น้ำแข็งอะไรเงี้ย
อือฮึ
เอาน้ำแข็งมาน็อกมันด้วยมันจะอร่อยมากเลยหรือเอาน้ำแข็งมาลงตรงนี้ดีไหมวะ
เหรอ
โอ้โหเป็นไง
ทำไมเหลือลูกกระจึงหนึ่ง
อ๋อก็ธรรมดาของมังคุดแม่
ดูสภาพของกูลูก
<laughs>
กูว่าบ่แปลกหรอกมันคือแพง
เนาะ แบบกว่าจะแกะได้แต่ละลูกอะถึงว่าเขาขาย3 ลูก 100ไหม เสียบไม่ขายนะเธอตอนแรกเขาจะชวนเธอไปตลาดเซฟวันโก
โอ้โห อือฮึ
ไปซื้อมังคุดคัดกิน เห็น เอาก็เห็นเขารีวิวดีเนาะอยู่มันมีอยู่แค่ตลาดเซฟวันโกเนาะเขาก็อยากไปกิน
อือฮึ
ที่นี่เมื่อวานนี้ก็เลยไปไถฟีด
โอ้ดูมือดู
ไถเอ้ยจริงๆด้วยต้องจุ่มน้ำไปด้วย
มันต้องจุ่มน้ำตลอดเวลาป่ะ
เออดูดิว้าย ยาง
นี่แหละมันแพงเพราะนี้แหละเขาว่า
อุ้ยแล้วมันจีลางออกไหมเฮ้ยดู
อือหือ
เขาบอกต้องทำในน้ำตลอดต้องหามยกออกยกออก
โอ้หามยุกออกเลยเหรอ เมื่อกี้ลองทำกะอันนั้นดู กะอะไรนะ กะกอกน้ำมันไม่ดำดิ
ก็ก๊อกน้ำมันน้ำไหลผ่าน
คือน้ำไหลผ่านตลอดไง
อืม
ต้องไปนั่งทำกะกอกน้ำหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โห โอ้ my god
เขาบอกเขาปอกกระจุ่มกูเห็นในคลิปปอกกระจุ่มปอกกระจุ่มอย่างงี้
เนาะ เอาเหรอ เมื่อกี้เองทำตรงนั้น
ดูในคลิปเหมือนง่ายเนาะ
มันก็ทำชึบชับชึบชับ
เออ
ถามว่ามันยากมากไหมมันก็ไม่ได้ยากมากหรอกแต่ถ้าเองซื้อลูกซุกมากินน่ะ
มันก็ง่ายกว่า
<laughs> ถ้าซื้อลูกซุกมากินมันก็เอาได้กินเลยเนาะบีบปุ๊บได้กินปั๊บอันนี้บีบก็ไม่ออกได้นี่ต้องมานั่งแกะทีละหนึ่งเห็นไหมนี่ ไงแป๊บเดียวดำแล้วเห็นไหมมาทำมันโดนยางอ่ะมันก็ดำเลย
ไหนเอามาโชว์สิ มาโชว์กล้องสิเสร็จแล้วเป็นไง
เดี๋ยวแป๊บนึงดูนี่ ล้างมือก่อนนี่เห็นไหม นี่ เป็นไง ลูกแบบนี้
จริงๆมันต้องขาวนะ
ก็เป็นมังคุดนั่นแหละ
มันไม่นิ่มนะเธอมันแข็ง มันก็คือมังคุดนั่นแหละแต่ว่ามันแข็ง
ไหนลองชิมนะ
เธอฟังเสียงเธอฟังเสียงใกล้ๆ
เอาไมค์เข้าใกล้ๆสิ กัดเอาไมค์เวลากัดอะเอาไมค์ใกล้
ดูนี่ เม็ดมันเคี้ยวได้เลยนะ
ๆอือฮึ
คือไม่ขมอร่อย
อืม
ต้องดูของกู
มันจะกรอบเหรอ
ลูกเธอจิ๊บ ไหนลองชิม
อร่อยนะ
นี่อร่อยว่ะ
แต่ดูมือดิ
ไหนมาชิมสิ
ภาพมือ
คิดว่ามันจะฝาดมันไม่ฝาดนะเว้ย มันหวานมันอมเปรี้ยวๆหน่อยๆ
อืมอืม
อร่อยไหม
อืม
แทบไม่ได้ยิน โอ้ยมันต้องจุ่มน้ำตลอดปะเนี่ยดูมือดิ
ใช่ ไม่ได้
มันหวานอมเปรี้ยวนะ
ใช่หวานหวานอมเปรี้ยวแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวมากนะ
อือฮึ
อืม
มังคุดคัดคือมังคุดที่แบบว่าแก่จัด คือแบบกึ่งที่จะไปทางซุกน่ะ 80% น่ะ
อือฮึ
เท่าที่เขาดูมาน่ะเขาบอกว่าประมาณ 80% ถ้าอีกปล่อยไว้อีกสักพักนึงมันก็จะซุกถ้าซุกแล้วมันก็จะนิ่ม ช่วงคัดได้ก็คือช่วงนี้ต้องคัด ว้า
คัดแบบไหน
เมื่อไหร่จะปอกหมด
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่ในเล้า
นั่นแหละแบบนั้นแหละเขียนเอา มังคุดคัดคือครูสอนเนี่ยเอาเป็นว่ารู้สาเหตุแล้วว่าทำไมมันถึงแพง เนี่ย เมื่อกี้นั่งปอกมาตั้งนานน่ะได้กินแค่ลูกเดียวใช่ไหม
อือฮึ
ไปซื้อกิน ไปซื้อกินเถอะ
แพงเพราะว่าอะไรมันปอกยาก
มันปอกยากเรายางมันก็เยอะดาดูดิมือ
อืม อือฮึ
สภาพ
อืมใช่กว่าจะได้กินนะเนาะ
ไปซื้อกินเถอะ
ปอกทุเรียนง่ายกว่าเขาว่า
เออใช่เธอ
อันนี้เธอซื้อมาตั้งกล่องหนึ่งเธอจะปอกกี่วันเนี่ย
เออโอ้ยถ้าปอกไม่ได้ต้องปอกเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะนานไหม
อือหือ
เอาไว้นั่นแหละ ก็ตามนี่แหละรู้เหตุผลแล้วว่าทำไมมันถึงปอกมันถึงแพงเนาะ
อือฮึ
หรือว่าใครอยากกินก็ไปหาซื้อได้นี่จะซื้อแบบสำเร็จน่ะดีกว่าแต่ว่าก็แพงหน่อยแต่ว่าเจียวมาคัดเองก็ใช้เวลาหน่อยแค่นั้นแหละ
อือฮึ
ถ้าทางที่ดีนะใช่ผัวปอกแต่ว่านี่ผัวบ่ปอกให้ สงสาร ไปแล้วเดี๋ยวไปหานั่งปอกต่อก่อนดูดิ
เลย